ขอนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัย ขอถวายความระลึกนึกถึงท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระวชิระวรคุณ พระอาจารย์เสริมพรธรรมวโรเจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม แล้วก็ขอโอกาสครูบาอาจารย์เพื่อนพระภิกษุแล้วก็น้องๆสามเณร ก็ขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยม ในเช้าวันนี้เราก็ได้ พบปะ กันเหมือนเคย อย่างที่เราได้ประพฤติปฏิบัติกันมา วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ที่เราจะได้ มาเพิ่มอริยทรัพย์ ซึ่งครั้งก่อนที่อาตมาได้เคยขึ้นมาให้ธรรมปฏิสันถาร ก็ได้กล่าวว่าวัดศรีเปรียบเสมือนบ่อเงินบ่อทอง ที่ใครก็ตาม มีความหวังมีความฝักใฝ่ในการทำความดี ก็สามารถ เข้ามาประพฤติปฏิบัติที่วัดศรีรัตนธรรมารามนี้ได้ตลอดเวลา ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระอาจารย์หลวงพ่อของเราเนี่ยท่านย้ำเสมอว่ามีข้อความหนึ่งที่ท่าน ให้สัมภาษณ์ ในรายการเจาะใจ นะ คุณดูพิธีกรถามท่านว่า คนเราเนี่ย เกิดมาเพื่ออะไร พระอาจารย์หลวงพ่อท่านตอบอย่างชัดเจน ท่านบอกว่าคนเราเกิดมาเพื่อทำความดีแล้วอะไรที่เรียกว่าความดี สิ่งไหนก็ตาม ที่ไม่เบียดเบียนตนเอง และและก็ไม่เบียดเบียนคนอื่น สิ่งนั้นชื่อว่าความดี และอะไรก็ตามที่เกิดประโยชน์ต่อตัวเอง และทำแล้วเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วย สิ่งนั้นก็ชื่อว่าความดี เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นศิษย์ ในเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อของเรา เราก็มีหลักในการประพฤติปฏิบัติแล้วว่า สิ่งไหนที่เรียกว่าความดีเราก็ทำสิ่งนั้น พูดถึงความดีแล้วบางทีมุมมองมันก็กว้าง จนบางท่านคิดว่าโอ้ ไม่รู้จะทำอะไร นะไม่รู้จะทำอะไรดีเพราะว่าความดีเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน จริงๆแล้วความดีเนี่ยมันก็เกิดขึ้น ตัวเราก่อน ตัวเราเป็นจุดเริ่ม ถ้าเราคิดจะทำดีแล้วเนี่ย เพียงแค่คิด มันก็เป็นจุดประกายให้การประพฤติปฏิบัติดีไปด้วย แต่มันยาก มันยากเพราะอะไร มันยากสำหรับผู้ที่ไม่ได้ฝึก ไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้เรียนรู้มาก่อน เหมือนกับเรานี่แหละ ที่ก่อนที่จะมาเรียนครูสมาธิ ก่อนที่จะรู้จักหลวงพ่อ ก่อนที่จะรู้จักเข้าวัดปฏิบัติ ทำบุญตักบาตร เราก็ไม่รู้หลักในการปฏิบัติ เราก็ไปนั่นไปนี่ไปเรื่อย ไปดูดวงบ้าง ไปสวมหัวบ้าง ไปรำบ้าง ไปนั่นไปนี่ เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่มีที่พึ่ง และที่สำคัญก็คือเรายังเชื่อมั่นในที่พึ่งของเราเนี่ยไม่ได้มากนัก เราก็เลยยังเผลอใจได้ มีความหวังว่าโอ้สิ่งนั้นสิ่งนี้อาจจะช่วยให้เราดีขึ้น ชีวิตหน้าที่การงานดีขึ้น เราก็มีความหวังอย่างนั้น แต่พอเรามาเป็นลูกศิษย์มาเป็นครูสมาธิแล้วเนี่ย เรามีหลักในการประพฤติปฏิบัติ เรามีหลวงพ่อเป็นศูนย์รวมจิตใจ เวลาเราตกทุกข์ได้ยาก เราก็นึกถึงหลวงพ่อ ปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ผลที่เกิด ผลของมันที่อยู่ในหนังสือครูสมาธิสามเล่ม มันก็เกิดขึ้น ถ้าเราปฏิบัติ ศึกษาให้เข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็มาวัดแล้วมาเรียนเพิ่ม อีกสักรอบนะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะเรียนครบนะ หกเดือนนะ บางทีก็ขาดบ้าง บางทีก็ลาบ้าง ถ้าเราไม่เข้าใจปีไหนเราก็เรียนซ้ำอีก ไม่มีอะไรเสียหาย พอเรารู้จักการปฏิบัติ รู้จักหลักสูตร รู้จักวิธีการ เราก็มีที่พึ่ง ที่พึ่งในที่นี้ก็คือคำบริกรรม เริ่มเป็นหลักเป็นแหล่งละ แล้วก็บริกรรมพุทโธ พุทโธ พุทโธ ใครไม่ถนัดพุทโธก็บริกรรมคำอื่น ที่มันเป็นคำดีๆนะ พอทำอย่างนี้ปุ๊บ ฐานจิตของเรามันก็จะแน่น พลังจิตก็จะแน่น พอมีพลังจิตมากขึ้น เราก็ไม่หลงแล้วทีนี้ เราก็ไม่ลุ่มหลง ไม่งมงาย ไม่ลุ่มหลง ไม่งมงาย พอเรามีความรู้ที่ดี มีการประพฤติปฏิบัติที่ดี มีการทำอย่างต่อเนื่อง ประโยชน์ต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นกับเรา โดยเฉพาะทางด้านจิตใจ ถ้าใจเราได้ฝึกหัด ได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้วเนี่ย ใจมันจะค่อยๆปัดเป่าเอาสิ่งที่ไม่ดีออก เราจะระวังมากขึ้น สิ่งไหนที่ทำแล้วมันเดือดร้อนต่อตัวเราเอง และก็มีความเดือดร้อนต่อคนอื่น มันก็จะพยายามที่จะไม่ทำ เรียกว่าหลีกเลี่ยง จากหลีกเลี่ยงทีละนิดทีละนิด กลายเป็นไม่ทำเลย เพราะอะไร เพราะว่าเรารู้แล้วว่าสิ่งไหนควรทำ สิ่งไหนไม่ควรทำ ถ้าเราไม่เคยประพฤติปฏิบัติมาหรือว่าไม่ได้เรียนรู้มาเนี่ย เราก็คิดไม่ได้ เราก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นในการที่เรามีครูบาอาจารย์ที่ชัดเจนก็คือพระอาจารย์หลวงพ่อ ท่านเน้นย้ำอยู่เสมอว่าเราเกิดมาเนี่ย เราไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ตามวัฏจักรของโลก เกิดแก่เจ็บตายป่วย เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตายวนอย่างนี้ แต่ท่านแนะนำวิธีที่เกิดแก่เจ็บตายเนี่ย ทำยังไงให้มันมีความสุข พอมีความสุข เราก็จะคิดถึงอนาคตแล้วว่า เราไม่อยากจะมาอยู่ในวัฏจักรนี้อีกแล้ว เราไม่อยากจะอยู่ในวัฏจักรวนเวียนนี้ เกิดแก่เจ็บตายนี่ พอเราคิดอย่างนั้นได้แล้วก็เราก็จะไม่ขาดตอนในการปฏิบัติของเราในแต่ละวัน เราก็จะทำไป ต่อให้มีคนเห็นไม่มีคนเห็นเราก็ทำ เพราะว่ามันเป็นสมบัติที่จะติดตัวเราไป อย่างที่พระเดชพระคุณท่านได้กล่าวไว้ข้างต้นก็คือมีแต่บุญนี่แหละ ที่จะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ไม่มีอะไรติดตามตัวไปได้ ยกเว้นแต่ความดีกับผลของกรรมที่มันจะตามเราไป ไอ้สองตัวนี่แหละที่จะตามเราไป เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็ทำแต่ความดีเลย สิ่งไหนที่เรียกว่าสิ่งที่ไม่ดีเราก็ค่อยๆลดละเลิก หักดิบก็คงจะยากอยู่ในบางกรณี พอทำอย่างนั้นไม่ได้เราก็ค่อยๆละค่อยๆทำไป แต่จะลดละเลิกได้นี่ก็เราก็ต้องฝึกทำอย่างสม่ำเสมออันนี้สำคัญมาก ถ้าขาดความสม่ำเสมอไปแล้วเนี่ย เวลาจะกลับมาทำอีกสักทีหนึ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างใช้เวลานาน จนบางทีบางครั้งก็เอิดก็เกิดความที่ไม่ได้ดั่งใจ พอไม่ได้ดั่งใจแล้วก็เกิดว่าไม่ทำแล้วดีกว่า วันไหนพร้อมค่อยทำ เป็นการผัดวันประกันพรุ่งไปอีก อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเรารู้หลักอย่างนี้แล้ว อย่างที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้ให้สัมภาษณ์ในข้างต้นว่าคนเราเกิดมาเพื่อทำความดี เราก็ควรที่จะประพฤติ ปฏิบัติ ตามคำสั่งสอนของพระเดชพระคุณท่าน พอเราประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระเดชพระคุณท่าน เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นลูกศิษย์ ของพระอาจารย์หลวงพ่ออย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น ในเช้าวันนี้การให้ธรรมปฏิสันถารพระอาจารย์ก็ ขอ อ้างถึงคุณพระ รัตนตรัย คุณงามความดีของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม คุณงามความดีของครูบาอาจารย์ที่วัดศรีรัตนธรรมารามแห่งนี้ จงดลบันดาลให้ญาติโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ ค่ะในลำดับต่อไปก็จะเป็น